โอเค
แค่นี้ก็ได้แล้ว แค่นี้ก็เต็มเต็มแล้วเนี่ยแค่นี้เต็มแล้ว
ไหนที่ไม่ใช่ของเราออกไปก่อนเดี๋ยวให้เขาเก็บค่าขันรถ ถึงหมายละ ใส่แล้วเนียน
เนี่ย ยิ่งกว่าทัดเลย
ออกเกียร์ปาร์คอยู่ เอากุญแจกดหรือเปล่ายังไม่รู้เลย นี่ถ่ายภาพเก็บไว้ด้วยนะว่าเวลาปนเปื้อนเราก็ยังใช้อันใหม่ เราไม่ใช้อันเก่า
เราไปสะบัดแล้วเราก็
ที่บอกว่ามีมีคราบเลือด ติดมาในรถตรงนี้เจอไหมฮะ
อ๋อขณะนี้ไม่ยังยังที่ที่ตรวจสอบด้วยเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่พบคราบเลือดนะครับที่ตรวจสอบเบื้องต้น ก็ตอนนี้กำลังยังให้ให้ตรวจสอบนะครับเพราะนั้นจากที่เป็นข่าวว่ามีกลิ่นคละคลุ้งอะไรเนี่ยไม่มีนะครับ
อือฮึ
มันก็เป็นการเป็นการสันนิษฐานไปของผู้สื่อข่าวแต่ตอนนี้ตรวจแล้วขณะนี้เบื้องต้นเนี่ยยังไม่พบ แต่ก็เก็บ ดี เอ็น เอ นะครับมีการเก็บ ดี เอ็น เอ ทั่วทั่วคันรถไปแล้ว